เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผม รุ่นใหม่ล่าสุดเลย แอล อี ดี นะครับ อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์สามสิบวัตต์นะครับ ใต้ อันนี้อยู่ใต้ตะกร้าหน้านะครับผม ใต้ตะกร้าหน้านะ มาดูแสงแรกกันเลยนะครับผม อ่า นี่ขาวล้วนนะครับ คือไฟต่ำนะครับผม ขาวเหลืองคือสูงและต่ำพร้อมกันครับ แล้วก็อันนี้ทำเป็นสวิตช์ไฟพาสสีเหลืองล้วนนะครับ เปิดขาวอยู่พาสเป็นเหลืองแบบนี้ได้เลยนะครับผม อ่า แต่ถ้าเราเปิดขาวเหลืองแล้วเนี่ย มันจะเปิดไม่ติดนะครับ เพราะสีเหลืองมันเปิดไปแล้วนะครับ ไม่เปิดหรือเปิดขาวนะครับ จะใช้งานได้นะครับผม สำหรับไฟพาสนะครับ ขาวเหลืองนี่คือไว้ใช้ทางที่เห็นแบบทั้งสูงทั้งต่ำพร้อมกันนะครับ อันนี้เราได้ใช้แน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ไฟต่ำครับ เปิดได้ตลอดการเดินทางนะครับ มาดูว่าแยงตาไหมนะครับผม แสงสปอตไลท์ที่เห็นนะครับ อ่า แสงวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผม นี่ คู่เดียวจบ SUNBEAM ครับ ประกันหกเดือนเต็มครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูด้วยอันนี้ติดที่ชาร์จ ยู เอส บี แบบ Quick Charge ด้วยนะครับผม อ่า ยู เอส บี แบบ Quick Charge นะครับ อันนี้ของผมมีสองรุ่นนะครับผม นี่ เปิดปิดโดยสัมผัสนะครับ นะครับ เปิดปิดโดยการสัมผัสนะครับ แค่แตะเบาๆนะครับ เปิดปิดแค่แตะเบาๆนะครับ มีสองช่อง ยู เอส บี นะครับ เป็นงาน Quick Charge นะครับ รุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คือมีทั้ง อ่า สองรุ่นเลยนะครับ มีทั้งยึดแบบหูกระจกก็ได้นะครับ ยึดบาร์ก็ได้นะครับผม อ่า กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ยตูดนะครับ อันนี้ประกันให้หนึ่งเดือนนะครับสำหรับตัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับ SUNBEAM สวัสดีครับ